โอเคท่านสนใจรอบอยู่ด้วยนะฮะ แม่รถเดินพื้นที่นะฮะ นั้น ปลูกพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้น ไม่มีข้อยกเว้นนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าแม่ด่าลูกก็ได้ผลอีกอย่างนึงครับถ้าแม่ไปฮะทำมาม่าให้ลูกก็ได้ผลอีกอย่างนึง อยู่ที่ว่าเราจะ ทำยังไง ถ้าผมไม่มาผมก็ได้ผลอย่างนึงครับอยู่กรุงเทพวันนี้นะ วันนี้วันอะไรครับวันพฤหัส ผมก็น่าจะซ้อมกีตาร์ที่บ้านผมกำลังไปเรียนกีตาร์ แต่วันนี้พอเลือกมาที่นี่ก็ได้พบกับทุกท่าน เรื่องกีตาร์ด้วยนะ แล้วก็ได้พบกับทุกท่านนะครับ แล้วผมก็ไม่ต้องการมากกว่านี้เพราะว่าท่านนี้ก็เป็นไงฮะ ก็ดีแล้ว ก็ดี If you น้องแอน if you cannot มีมืออะไรนะฮะ If you cannot be with the one you love, love the one ครับแปลว่าได้เท่าไหร่ก็ยินดีเท่านั้นนะครับ แปลงใจพอเหมาะกับสิ่งที่มีครับพูดได้ครับ ทั้งหมดที่เมื่อกี้ที่บอกว่า if you cannot be with the one you love อะไรพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วศาสนาพุทธเรียกว่าสันโดษนะ สันโดษแปลว่ายินดีตามมี ตามได้ตามกำลัง นั่นไหมฮะ มีเท่านี้ก็ดีแล้ว ได้เท่านี้ก็อะไรฮะดีแล้วกัน นะฮะมีตามเท่านี้ก็ ยินดีตามมีตามได้ตามกำลัง แต่แล้วก็สิ่งที่มีนะน้องนะ มันจะไม่อยู่กับที่ครับ เราไม่จะบอกว่าถ้าเราพอใจสิ่งที่มีเราก็ไม่ก้าวหน้าสิวะ แสดงว่าเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ผมมีทุกท่านผมก็ยินดีนะได้เจอพี่เลิศนะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ผมก็เจอคนใหม่แล้วล่ะ พี่แรก ผมก็ไปยินดีกับท่านต่อนะ สิ่งที่เรามีนั้นมันอยู่กับที่ไหมครับ ไม่อยู่ ไม่พอใจในสิ่งที่มี ก็แปลว่าพอใจสิ่งที่กำลังมีอยู่ และสิ่งที่เรากำลังมีอยู่เดี๋ยวมันก็จะอะไรครับผม มันก็จะผ่านไป ตามหลักอนิจจังเปลี่ยนแปลง ปัญหาคือว่าผมอยากจะอยู่กับพี่เลิศตลอดนะครับ เพราะนั้นไปเจอพี่แรกพี่ลี่พี่ลือพี่รอดผมก็ไปฮะแล้วเลิกถึงพี่เลิศไว้หน่อย นี่คือการที่เราขังตัวไว้กับอะไรครับ อดีต ที่มันเป็นไงฮะผ่านไป ถึงบอกว่า น้องแอนใช่ไหมฮะที่ใส่เสื้อใหม่ทุกวันจันทร์เนี่ย จะทำเรื่องเก่าทุกวัน แต่พี่เป็นไงนะฮะ สังเกตดูว่าเสื้อครูก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะก็คือพบสิ่งใหม่ เพราะคำว่าใหม่เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับของแต่ขึ้นอยู่กับใจที่อะไรฮะ ไม่ติดอยู่กับอดีตแล้วก็เห็นความใหม่ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเสมอๆก่อน ได้แค่นี้ก็แล้วฮะก็ดีแล้วก็63มา แล้วก็อยู่ตามภาษาคนมั่งมีนะฮะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายวันๆนะฮะ มีโรตีก็มีอะไรนะฮะสนมมา10 คนอะไรเงี้ยน้องอ้อมเห็นไหม เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราพอใจในทุก เวลาที่เราพบสิ่งที่เรามีนะครับเราก็จะมีความสุขได้สิพี่เดินไหน ถ้าเราไม่ขยับไปฮะผมบอกตัวนะพี่อะไรไหมฮะเสื่อมยศไหมครับ มีสรรเสริญมีนินทาไหมฮะ โอ้อาจารย์สดีบรรยายดีดีกูชอบแล้วอีกเสียงนึงก็บอกว่าไงฮะทุเรศกูฟังแม่งไม่รู้เรื่องทั้งวันได้ไหมฮะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับมีสุขก็มีอะไรครับมีทุกข์สลับกันไปเสมอนะฮะไม่มีใครมีลาภได้ต่อเนื่องยาวนานไม่มีใครที่เสื่อมลาภมันล้วนจากอะไรฮะ แล้วพรุ่งนี้ก็ อาจจะด่าละพรุ่งมะรืน แต่สักอาทิตย์หน้านู้นแกก็คงเหนื่อยละแกก็อาจจะไม่ด่าแล้วละอาจจะชมแล้วมั้งเนี่ยครับนึกออกไหมฮะ แต่เราจะ expect ว่าถ้าน้องออมดีกับเราจะต้องดีกว่าจากที่เราจะให้ดีอย่างไรฮะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆต้องเข้าใจไหมว่าเป็นอะไรครับ เป็นไซเคิลเด็กบางคนวันนี้ขยันพวกนี้อาจจะไม่ขยัน แต่ถ้าเราเก่ง เราจะเข้าใจว่าไม่มีคนไหนไม่ขยันนะน้อง เด็กเล็กๆเนี่ยถ้าเราบอกมึงนั่งนิ่งๆมันนั่งไหมฮะ แล้วทำไมมันนั่งนิ่งๆในห้องเรียนของเราฮะทุกท่านเคยตั้งคำถามไหมฮะ ถามยังก็บอกปากบาจ๋าเหมือนอาจารย์มันนั่นนะ เพราะอะไร แสดงว่าการศึกษาหรือ interaction ที่เขามีกับครูเป็นไงครับ ที่ผ่านมา10 ปี 20 ปีเป็นไงฮะ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงจากการที่อยากรู้อยากเห็นไหมฮะ ให้ไม่อยากรู้อยากเห็นซึ่งผมว่านี่เป็นปัญหาสำคัญนะที่ครูจะต้องดูนะฮะ แล้วเราจะทำไงให้เขาฟื้นมีชีวิตมาได้อีก เพราะฉะนั้นต้องขจัดเลคเชอร์ให้ได้นะ ต้องให้ครูสอนหนังสือสอนคน เข้าใจไหมฮะคือเด็กที่ได้รับการปลูกฝังด้วยความกลัวนะครับและในสุดก็จะอะไรฮะไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรเพราะว่ากลัว เอาเพราะเราถูกสอนด้วยความกลัวนะครับ ครูจะขู่ตลอดนะ F ตกนะเอง เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ห้องเรียนมีความกลัวเนี่ยนะครับ ความงอกงามมีชีวิตชีวาก็หายหมด ทำไงเราถึงจะไม่ให้ห้องเรียนของเรานะครับมีความกลัว เพราะว่าที่ใดมีความกลัวที่นั่นไม่มีการเรียนรู้ อยากจะมีการเรียนรู้ที่นั่นต้องไม่มีอะไรฮะความกลัว ถ้าน้องให้เนื้อที่เขานั่นแหละ เขาถึงจะค่อยๆอะไรฮะ เติบโต เด็กคนหนึ่งป.โทนะ ลูกศิษย์ผมนะ ไม่พูดครับ แม้แต่จะสบตาผมมันก็ไม่สบตานะน้องนะ อยู่ในห้องก็ไปฮะ เหงาหงอยไม่มีชีวิตชีวา เขาปกติไหม คือถ้าเรารู้จักวิชาจิตวิทยาจริงๆไม่เพราะว่าอย่างนี้ไม่ปกติ แล้วมันต้องมีที่มาไหมครับ แต่ผมก็ไม่เดือดร้อนไม่รีบร้อนนะครับที่จะหาที่มาของอาการเหล่านี้นะ ผมรู้ในหลักของผมว่า บุคลิกภาพคนหนึ่งคนเนี่ย เป็นผลจาก interaction ที่เขามีต่อคนในครอบครัวเขาเสมอ ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดใจดี เด็กก็จะมีชีวิตชีวา แต่ถ้าเต็มไปด้วยแล้วครับ ความขัดแย้งต่อว่าต่อขาน มันก็คล้ายๆไม่ค่อยมีชีวิตชีวา อันนี้หลักง่ายๆแล้วกัน และเด็กที่มานั่งข้างหน้าเราเนี่ยบางทีเป็นไงครับ มาจากครอบครัวซึ่ง อย่างที่ว่า เด็กคนนี้ไม่กล้าสบตากับผม เพราะว่าเมื่อเขาอายุเมื่อเรียนป.7 นะน้องแมมนะ ประถม7ถูกพ่อเนี่ยถอดเข็มขัดฟาดนะฮะ เพราะเรื่องอะไรไม่รู้นิดเดียวนะฮะ จนจะต้องหล่นจากเบาเต็งอ่ะ ถ้าคนไม่ไปห้ามเนี่ยนะฮะเด็กคนนี้ตายไปแล้ว ประถม7ตั้งแต่นั้นมาแกก็มองว่าผู้ใหญ่เป็นอีกพวกหนึ่งเลยครับ แล้วสมมติถ้าเขามาเรียนกับพวกเรานะฮะ เขาจะกล้าสนทนาปราศัยกับพวกเราไหมฮะต่อปากต่อคำไม่นะครับ ผมก็ค่อยๆคุยกับเขา แล้วในสุดก็ทราบว่าเนี่ยเขาเรียกโฟเบีย ความกลัวอยู่รุนแรงต่อผู้ใหญ่เข้าใจไหมครับ ทีนี้พอเขาทำไงให้เขาหายกลัว ก็ไม่ต้องไปสอนไปสั่งมันหรอก เราเป็นผู้ใหญ่ไหม มันเป็นผู้เด็ก ทำไงที่จะให้เด็กไม่กลัวผู้ใหญ่ ก็ต้องให้เราเนี่ยเป็นตัวอย่างในการอยู่เขาอะใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ้อม เองว่างไหมพรุ่งนี้เองไปจองตั๋วเครื่องบินให้ข้าหน่อยสิ อ้อม พอดี ไอ้ลูกสาวมันไม่ได้ไม่แบกมาเองไปดูให้มันหน่อยได้ป่าวะ อ้อมอาทิตย์หน้าจะไปบรรยายราชภัฏเชียงใหม่นะเองไปเข้าห้องสอนอาจารย์ข้าหน่อยสิ น้องหนุ่มไหมครับ เนี่ยผ่านไปผ่านไป ทุกวันนี้เขาเป็นอาจารย์ที่ใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นบางทีเด็กมานั่งต่อหน้าเราเนี่ยไม่ได้มาแบบเพลน ไม่ได้มาแบบสดใสนะฮะ กระดาษเปล่าว่าง อาจารย์ที่ปริ้นผมมาจะสัมมนาให้อาจารย์นะฮะ ไปอยู่ด้วยกันที่ อะไรนะบ้านกลางดอยนะฮะ 5 วัน 4 คืนอย่างที่ว่านะฮะ แล้วก็เล่าเรื่องเหล่านี้อาจารย์คนนึงก็มาคุยกับผมแล้วก็ร้องน้ำตาไหลอ่ะ แกด่าลูกศิษย์คนหนึ่งทุกวันเลย ที่ แล้วก็ถ้าท่านใดว่าประโยคไหนไปแล้วห้ามคนอื่นกล่าวซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น first come first serve มาก่อนได้ก่อน
มันจะมาที่หลังนี่
เอาเลยครับ โน่นโน่นฮะ โอเค เด็กกันนะฮะ ทุกท่านนึกออกเนาะเอื้อเฟื้อผู้อื่นเอื้อเฟื้อตนเอง พี่เลิกติวผมท่านก็เก่ง อ้อมว่างไหมลูกมาช่วยแม่ทำแกงฮังเลหน่อยเร็วว่างมาก ได้แกงฮังเลไหมสูตรแกงฮังเลไหมฮะอ้อมว่างก็มาช่วยแม่แปลงให้หนุ่มล้อแกก็ได้สูตรนะฮะเห็นไหมเอื้อเฟื้อผู้อื่นคืออะไรครับ เอื้อเฟื้อตนเอง เอื้อเฟื้อเป็นอะไรที่มีค่ามากในชีวิตนะ แม้แต่เรื่องราวที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าเพื่อนต้องการหรือสนใจ ถ้าเราไปศึกษาค้นคว้าให้เขา เราก็ได้ประโยชน์เห็นไหมฮะ
ปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการเป็นระหว่างสามีภรรยา
ยาวเลย
ระหว่างครูกับนักเรียนนะครับ
ครับ
ต่างฝ่ายต่างโดยเฉพาะเป็นครูนะครับจะต้องสร้างเวทีขึ้นมาเวทีนั้น
ครับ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 
เป็นเวทีสำหรับนักศึกษาที่จะต้องให้เขามีความรู้สึกว่าไม่ใช่ผู้แพ้
ครับครับครับ
ผมติดใจตรงที่ว่าต้องสร้างเวทีให้กับนักศึกษาที่อยากให้เขารู้สึกเป็นผู้แพ้ถึงแม้ผลงานเขาจะเป็นระดับซึ่งต่ำกว่ากลุ่มอื่นหรือคนอื่นก็ตามแต่ให้เขารู้สึกว่าตรงเนี้ย
ครับ
เขาคือทำได้สำเร็จแล้วและจะต้องไปต่อยอด
ครับเก่งหมดครับ ขอบคุณที่เมตตา ในโลกนี้จริงๆนะไม่มีคำว่าเก่งกว่า มีแต่เก่ง เมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าเก่งกว่าจะมีการเปรียบเทียบแล้วนะฮะแล้วก็จะมีมากกว่าและน้อยกว่า มากกว่าก็ยโสค่ะน้อยกว่าก็น้อยใจค่ะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเพื่อนผมอะ ในการเรียนผมรู้สึกผมเก่งกว่ามัน แต่ในสุดผ่านไป30 ปีแต่ละคนก็ต่างมีวิถีชีวิตตามของตนนะครับและทุกคนก็เลยเก่ง ตามวิถีของตน ไอ้จือนะเพื่อนผมที่ทำโรงสีเนี่ย จึ๊บข้าวสารมามันรู้เลยนะดมเนี้ย ชื้นกี่เปอร์เซ็นต์มาจากไหนเลยมันทราบหมด แต่มันมาเลคเชอร์เป็นไงฮะ มันคงสลบเหมือด แต่ผมไปดูข้าวสารผมก็ไปฮะสลบเหมือดดังนั้นมันก็เก่งของมันไหมครับ ผมก็เป็นวิถีของผม เพราะนั้นเราต้องชวนกันและกันไหมฮะเข้าใจว่าที่ตัวเองเป็นอยู่ก็เป็นไงฮะ ก็เก่งแหละ เก่งในวิถีของใครฮะเราผมมักจะชวนให้ลูกศิษย์ผมระลึกว่าเฮ้ย เรามันผักชีเว้ย พอใจในความเป็นผักชีของตนเว้ย ถึงจะไม่มีคนเอาไปปลูกบ้านนะ แต่ก็ไม่มีใคร ไม่กินก๋วยเตี๋ยวใส่ผักชีวะ นี่เพราะนั้นแค่ผักชีถ้าเรายินดีกับตัวเองก็เป็นไงครับ ก็มีความสุขได้ แต่เราเป็นผักชีแต่เราอยากเสือกเป็นอะไรครับสัตว์ แล้วก็ต้นสักก็อยากเสือกเป็นอะไรครับผักชีมันก็เลยมีปัญหาในโลกนี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราได้เป็นเหมือนที่ผมยกตัวอย่างหน้าของน้องธวัชชัย เป็นมรดกโลกยินดีที่เราเป็นนะ ใช่ไหมฮะ ผมจำได้เลยนะลูกศิษย์ ไม่ใช่ความฝัน ทุกท่านเคยได้ยินนิทานไหมฮะมีลาอยู่ตัวหนึ่ง ลานึกภาพลานะฮะ ไม่ต้องทำ เหมือนมันลา เจ้าของเขาเอาไม้ผูกติดหลังลาค่ะ ไม้ก็โผล่ไปข้างหน้านะครับ ปลายไม้นะฮะแขวนด้วยแครอทครับ ไอ้ลานี่ก็คิดว่าไปไงฮะ จะถึงแล้วเว้ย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 จะเว้ย เจ้าของหลอกใช้มันฮะ เจ้าของให้มันบรรทุกของ แล้วก็แบกของนะฮะแล้วมันก็คิดไปฮะเดี๋ยวกูจะได้กินแครอทเดี๋ยวกูจะได้กินแครอทมันได้กินไหมครับเพราะว่าแครอทไม่มีวันได้ไปถึง บางทีความฝันหลอกเราอย่างนี้ครับ ว่าเราจะได้สิ่งนั้น เหมือนกับจะได้แต่จริงแล้วมันเป็นไงครับ มันเป็นแครอท ชีวิตเราอยู่กับแครอทเยอะเหมือนกันนะถ้าไม่ระวัง เราต้องทิ้งแครอทแล้วเป็นไงครับ มันดื่มด่ำกับความจริง ตอนเป็นเด็กก็มีนิทานอีสปพี่เลิศจำได้ไหมเนาะ มีหมาตัวหนึ่งไงฮะที่มันคาบเนื้อวิ่ง จากตลาดไงฮะแล้วก็ไปยืนอยู่ริมแม่น้ำหอบแฮกแฮกชั้น5เอ้ยขอโทษ พลาดไปพลาด เรื่องค้างใจว่ะ แล้วมันก็ดูน้ำอะฮะใช่ป่ะน้ำมันจำได้นะฮะ แล้วมันก็นึกว่าเป็นไงครับ เนื้อในน้ำใหญ่กว่าเนื้อในปากมันก็เลยไหมฮะ ปล่อยเนื้อในปากแล้วกระโจนลงหาเนื้อในน้ำซึ่งก็แปลว่าอะไรครับ มันหลงแครอท จริงๆแล้วสิ่งนั้นมีอยู่ไหมฮะ ดีที่สุดตามประโยคของฝรั่งที่บอกว่า if you cannot แปลว่านะฮะ love the one you are with โอเคโด danke schön ขอบคุณนะครับท่านถัดไปฮะ ความรักคือการให้เนื้อที่ Love is the giving of space เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันโกรักต้นกล้วย เราก็จะต้องหาที่ที่ปลูกให้มันนะ ถ้าน้องอ้อมรักต้นกฤษณาก็ต้องหาที่ปลูกต้นกฤษณานะเหมือนกันเลย ดังนั้นถ้าเรารักลูกศิษย์ เราก็มีเนื้อที่ให้เขา ถ้าเรารักลูกต้องมีเนื้อที่ให้เขา โดยการลดความคาดหวังของเราลงให้เยอะๆความคาดหวังหรือความปรารถนาดี199หลอกทั้งนั้นเลย ยังไงมันก็เป็นแครอท แล้วผมก็มีเรื่องเล่าอีกนะ ลูกคนหนึ่งจบจุฬาแล้วก็ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่ต่างจังหวัดอีกไม่นานก็เป็นอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่นี่ก็มีชื่อเสียงนะครับมีหน้ามีตานะ ในโรงเรียนในจังหวัดรอบๆแต่แม่แกนี่ชอบเลี้ยงวัว เพราะนั้นแม่ก็จะเดินเลี้ยงวัวนะฮะเดินตีนเปล่าเลี้ยงวัวทุกเช้า 60-70 ตัวครับ ลูกก็คงรู้สึก ไอ้อายชาวบ้านเขาว่าเป็นไงครับเป็นอาจารย์ใหญ่แม่เดินเลี้ยงวัวตีนเปล่านะฮะใส่ตัวขาดขาด ก็เลยบอกกับแม่ว่าแม่จ๋าแม่เลิกเลี้ยงวัวเถอะนะแม่นะ แม่ขายวัวเก็บเงินไว้ในธนาคารนะแม่ แล้วแม่ก็อยู่บ้าน สบายๆรู้จะดูแลแม่เอง นะฮะ อยู่บ้านสบายๆเลี้ยงหลาน ลูกพี่สาว ใช่ไหมเนาะ ฟังดูเนี่ยนะฮะ รู้สึกดีไหมฮะว่าเด็กคนนี้ดีต่อแม่ แม่บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ก็เลี้ยงมา 30-40 ปีแล้วอ่ะบางตัวอยู่กับแม่มาเป็น 10-10 ปีนะลูกนะ ตื่นมาก็พาวัวไปกินน้ำกินหญ้าไม่เป็นไรหรอกลูก กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บมั่ง อันนี้แม่กินนะฮะไม่ใช่วัวนะ ลูกก็จะบอกว่าแม่แก่ตัวแล้วทำไมไม่ยอมหยุดอ่ะโลภอะไรนักหนาประโยคเนี่ยครับ มึงว่ากูโลภ มึงจบป.โทป.ตรีมาได้เงินกูเลี้ยงวัวทั้งนั้นนะไอ้ลูกเปรตด่าเละเทะ วันที่ลูกสาวแต่งงานผมต้องไปนิมนต์แม่มานะ แม่บอกยังไงกูก็ไม่เหยียบงานมันบ้านกูเลยนะโลภ ค้างใจไหมครับ ปรารถนาดีไหมแม่ไอ้ลูกอ่ะ แต่ไหนเป็นโทษล่ะครับ ปรารถนาดีมันไม่น่าจะเป็นโทษนะเพราะเรามักจะบอกว่า กูปรารถนาดีกับมึง แล้วเราก็รู้สึกดีจังเลยที่เราได้ปรารถนาดีกับลูก แต่ปรารถนาดีทำไมเป็นโทษนะครับ ก้าวก่ายใช่ไหมครับ ทำไงถึงจะดีครับน้องระหว่างแม่ลูกกับแม่ลูก ทำไงฮะ นะ เพราะฉะนั้นลูกควรจะทำไงฮะ ในกรณีนี้ ไม่ต้องทำอะไรก็ให้แม่เลี้ยงวัว ที่ทำได้ก็ซื้อรองเท้าให้แม่หรือซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่กินมั่ง นั่นแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ความปรารถนาดีที่แท้จะเกิดขึ้น เมื่อเราลดความปรารถนาของตน ในสิ่งที่เราเห็นว่าดีเข้าใจไหมฮะ แล้วให้แม่เป็นไงครับ ได้ทำในสิ่งที่แม่ปรารถนา เห็นทุกท่านเห็นความตรงข้ามไหมครับความปรารถนาดีที่แท้นั้นคือการลดความปรารถนาของตน แล้วให้โอกาสผู้อื่นได้ทำในสิ่งที่เขาปรารถนาบ้างเพื่อจะถึงจะอะไรครับ ถึงจะดี พ่อแม่ครูส่วนใหญ่ปรารถนาดี 99% จนลูกและลูกไม่มีลูกศิษย์ไม่มีเนื้อที่เลย ต้องพยายามหาเนื้อที่นะครับในห้องเรานี่แหละ แทนที่เราจะสอนมาก เราก็เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนให้มากก็แล้วกันครับ ด้วยการแอสไซน์งานและหรือให้แล้วแต่นะครับทำได้หมดตั้งหลายร้อยวิธีเทคนิค เอาเถอะอันนี้ก็ ค่อยระลึกครับ ประโยคถัดไปน้องเอแล้ว ความรักที่แท้นั้นคือการเกื้อกูลกันไม่ก้าวก่ายกันน้องต้องมีคำว่าความรักที่แท้ด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ๆโผล่ขึ้นมาก็จะเกื้อกูลไม่ก้าวก่ายด้วย นะเป็นของมหาตมะคานธีนะครับความรักที่แท้นั้นคือเกื้อกูลและไม่ก้าวก่าย ประเด็นคือเราเกื้อกูลและก้าวก่าย เช่นพ่อเลี้ยงลูกเนี่ยมึงเรียนแล้วแก่ตัวมามึงอย่าลืมกูนะมึงต้องมาอะไรนะฮะมาดูแลกูนะเนี่ยก้าวก่ายไหมครับ เพราะฉะนั้นจะต้องให้แล้วก็ลืม จะได้หรือไม่ได้อะไรก็ไม่เห็นเป็นไรนะ ลองระลึกนะครับอันนี้การปฏิบัติธรรมนะฮะทำในชีวิตประจำวันได้เลย ประโยคน้องแอน รู้ร้อนรู้หนาวแต่ไม่หวั่นไหวนี่ ความเป็นอริยบุคคลนะ อริยะเนี่ยมันแปลว่าอริครับบวกกับยะ อริแปลว่าอะไรฮะ หรือยะแปลว่าไกลฮะ อริยะคือใจของเราที่ไกลศัตรูฮะ ศัตรูเราคือโลภโกรธหลงครับ ตอนนี้เราก็ไม่โกรธนะฮะทุกท่านนั่งอยู่ในห้องนี้ โลภก็ไม่ค่อยมีนะฮะเจือจางลง แต่หลงนี่อาจจะซ่อนเร้นก็ได้ เพราะว่าน้องอ่อนยังเชื่อว่ากูเป็นผู้หญิงอยู่ เห็นไหมฮะ หลงมันมีเยอะอย่างที่ผมบอกอะฮะแต่ว่าอยู่ลำพูนก็อยู่